มาแล้ว
มาแล้ว
เจ้าใบมาแล้ว
เออ
เออ
ตกใจวัดทีมงานนี่ด้วยใบมา
นัดกันในใดนี่ฮะไปหากันในใดนี่ฮะ
ยัง ปัตตะได้ยังอุ้มมานะ
เอ ออู้มาเต็มแห้ง
แล้วสิไปที่ไหนเราไปลิ่นใกล้ๆนึงในมักตาลบ่
บ่แม่น
ใกล้อยู่
แม่นหยังซะ
สบายขึ้นมาขึ้นมา
ถอดเกิบไว้
แต่งตัวบัดนี้คือเซ็กซี่แท้ปะเนี่ย
ขึ้นมาพี่ไอ้ใบอันน่ะคอยชื่อเพียงมาให้เจ้าในหมวกก็เป็นจ้องกระลายนึง
มาใส่เบิ่งเนาะฮะ
หมวกกับคนละอันก็ไปขัดจ้องขัดจ้องเจ้าโดยเฉพาะก็ชื่อมา
คือไม่สบายโดยเฉพาะ
บ้าเป็นหยังอันนั้น อ๋อได้บักตาลพี่เนาะ
มาตามพ่อมึงตี
เฮ้ยอย่าไว้เว้าแห้งหลาย
แต่ไปเว่าในนั้นสบาย
บักตาลชุกช่ำ
บ่แม่น
ไอ้ยังค่ะ มาแล้ว
อันนี้แหละมักแข่ง
มาแค่
มึงเจาะได้ปะเลยมึงมีปัญญาคือว่าวานูเจาะกินหมากหมากหมากกระบอก
ได้ มานั่ง
แต่ได้ของฝากสบายดีเด้อ ได้ไผมาเยี่ยมนำอันนี้
โอ้ยลูกสาวไปหาลูกสาว
ว้าแต่นี่เนาะคนมีบุญได้ขอบใจเด้อโดยโดยโอ้ยสบายดีเด้อเนาะเด้อ
ดีบ่บอส
โดยเออโธ่
มีโอกาส
แล้วมักส่งมาอีกทงหนึ่งลูกมาเถื่อน
มีโอกาสได้พ่อแล้วนี่ฮะ
โดยโดยโดย
อยากมีโอกาสพ่อเขาบ่บอสนั่นว่าได้พ่อคนจักเถื่อ
พอแต่หลากหลายแท้นี่เนาะของภาคของตอนนะ
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีบอกคำไพ่คนโก้
โดยสบายดี
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก ๆ ครับ
ทักทายเสิร์ช
มาเบิ่งนี่
แบกเสามาแล้ว
ผมพูดจะซื้อมาให้มือนี่นะ
ถือใจอยู่บ่
มาแต่ขอเสา
ถือใจอยู่บ่
อ๋อแต่ได้เสาแก่นทำไมคูณเฉพาะนี่
ขอไม่ ใส่รถจักรมัดมา
ไม่เขียนนาง
ไม่คูณคำ
บ่เธอเลย
ไม่แข็งนะ
ของแท้บ่นี่เจ้าว่า
เออไม่เปื่อย
อยากได้แบบนี้บ่
ไม่ยังว่าเธอจะเอามาน่ะ
ไม่เปื่อย
โอ้แม่น
บ่แม่น
ไม่หยังใช่
ไม่เขียนนาง
เดี๋ยวนาง
บ่
บ่เทิดเพิ่นไปคออยู่ไสน่ะ
โอ้น่าเนาะ
เพิ่นเอาให้บ่
ได้อันเดียวนี่ป่ะ
ให้เดียวนี้
ให้ใครใครบ่ได้ให้แล้ว
ฮะ
มันให้มันไปตัดให้
โอ้ให้เพิ่นตัดให้
มันพอเออมันได้เงินแสนหนึ่งอะยังสองต้น
เออ
มันบ่มีแนวแก่
เออเออให้ไปตัดรถเดี๋ยวไปตัดรถเดี๋ยวให้บาบอสจ่ายดอกเนาะ
บ่ได้ข่อยบ่ได้มีงบ
ให้โอเพชรจ่าย
ขอจ่ายก็ได้ขอจ่ายก็ได้เอาขอจะจ่ายดอก
ลักลักหัวได้ลักขายบ่
ละ สอง สองต้นนะขอจะจ่ายอีกแสนหนึ่งบ่
บ่
สามต้น
เออสามต้นนะโอเคเดี๋ยว
ซ้ำนี้ปะ
บัตรแล้วบัตรได้สาววัดบัตรได้ขอจะให้
ถามมันพุ่นแหล้วตัวนั้นมันเอามาตัวนั้น
แม่นรอเพิ่นเอาเสามาส่งพุ่นนะ
ขึ้นไปแจ้งไอ้เทิดอยู่ไหนเลยแล้วขึ้นไหนไปเบิ่งไข่เบิ่งหยังเลย
ไอ้เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาซะ
หลีกทางพอลูกแพทย์
มาเลยวะอันน่ะ
บ๊ายบายนะ
ยัง
ยังแล้วเราไปลิ่น
ยังบ่เห็นเรามาเลย
นี่นะคอยได้ไข่พร้อมขันจ้องพร้อมหมวกพร้อมให้เจ้านะ
จกพร้อม
มีพร้อมมักจกมักเชียมพอน้องแพทย์จัด
อ้าว
ก็ชื่อจกชื่อส่วนมาให้เจ้าเลย
ให้บ่เทิดขุดหัวน้ำ
เพื่อพูดอันของน้ำของในน่ะ
พูดของน้ำบ่
เอานั่งก่อนในเถิดนั่งก่อน
แม่นเจ้าเหมาะหมองใดแล้วก็เลือกเอาแล้วบ่เถิดเลย
ยังไม่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทำได้ไหม นะ
มามาบอสเอาอันขากล้องขึ้นมาให้พ่อน้องแฝดแน่
อย่าว่าญาติเจ้าไข่พลาสเตอร์ติดแผล
ขอใส่หน่อยเด้อ
เข่าวก็เต็มกระซ้ำยังบ่ได้หนึ่งมื้อนี้
ท่านได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่เทิดกะ
ญาติจะเป็นไข้
อุ่นท้องที่เช้านี่เนาะ
ไข่ก็ยังบ่ได้จุ
สบายดีหรือบ่เถิดสบายดีก่อนนะ
นมมือได้สบายดีนั่น
สวัสดี
เอ้ยลบมือสบายดีแล้วจะงามผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งว่า
ละ เบิ่งเบิ่งคอยสิตั้งกล้องนี่พอลูกแพทย์
บ่ตั้งก็อย่านะบ่บอส
ถือเอารถบ่
ถือเอาเจ้า
บ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันนั้นอยู่
ข่อยนางสันมาบดเอาได้ข่อย
เพิ่นตีคอยถ่ายแกว่งเพิ่นว่ะ
มาบดเรา มีแต่อยากดิโฉกอย่างกับข่อย
ทางขัวไปทางอันบ้านหินน้ำอ้อย
ทางเขาลัดมาบ้านอืม
อ๋อ
อ๋อเรื่องไหนนะ
เป็นห่วย
ซ้ำบ่ออกทางดำ
หมอ
ก็บ่ซ้ำนั้น
นี่นะสามสามแยกนี่แหละ
โอ้ซ้ำออกทาง
โอ้ก็บ่ไกลปานใดซะเนาะบ่ไกลปานใดสามสามแยกนี่
กล้องบ่แค่แจ๊
ลงไปนำให้นาคันนาเขาไต่กันนาไป
โอ
บ่มีทางรถไปดอก้ทาง
สบายเพิ่นไปทางไหนเพิ่นเราบอกอยู่บ่
ไปลิ้นนะว่ะ
บ่เถอะ
ไปลิ
อ่า
บ่เทิดบ่ได้ห้ามเลาไว้บ่มื้อนี้วันอันนั้นเด้บ่เทิดเด้วันศีลเด้มื้อนี้
บ่
เราอาจสิไป
ให้เธออย่าให้แล้วเด้อไอ้เธอเด้อ
พยายามอย่าร้ายเลาเว้าดีๆกับเลาให้เถิดเด้
อืม
มื้อมื้อเช้านี้เลากินอยู่บ่ยาเนี่ยเถิด
เนาะ บ่กินฉันนะ
อดทนเอาอดทนเอาเนาะ
อืม แม่น
ยั่วเราไว้เว้าดีกับเรา เพราะว่าเราต้องการกำลังใจ ผู้ป่วยจิตนั่นต้องคอยเว้าคอยจา
บ่ว่าเฮ็ดบ่แม่น
นะคันเขาให้แล้วนี่เราให้ไปใหญ่ได้
บ่
ขัดใจเราก็บ่ได้
แม่นๆๆ
คอยคอยว่าแล้วนะโอเคอยู่สมือเริ่มโอเคขึ้นแต่หูจักนะเก็บเสื้อพอกเสื้อผ้าห้อยจับเสื้อ
โอเคขึ้นหลาย
แม่
โอเคขึ้นหลาย ไปทางผลบวกหลาย
ก็
มาแล้ว
มาแล้ว
เจ้าใบมาแล้ว
เออ
เออแต่
ตกใจวัดทีมงานนี่ด้วยใบมา
นัดกันในใดนี่ฮะไปหากันในใดนี่ฮะ
ยัง ปัตตะได้ยังอุ้มมานะ
เอ ออู้มาเต็มแห้ง
มันบ่ไป
น่าสิไปที่ไหนเราไปลิ้นใกล้ๆนึงในมักตาลบ่
บ่แม่น
ใกล้อยู่
โธ่
แม่นหยังซะ
สบายขึ้นมาขึ้นมา
ถอดเกิบได้
แป้งโตบัดนี้คือเซ็กซี่แท้บัดเนี่ย
ขึ้นมาพี่ไอ้ใบอันน่ะคอยชื่อเพียงมาให้เจ้าในหมวกก็เป็นจ้องกระลายนึง
มาใส่เบิ่งดูหา
หมวกกับคนละอันก็ไปขัดจ้องขัดจ้องเจ้าโดยเฉพาะก็ชื่อมา
ซื้อมาให้สบายโดยเฉพาะ
บ่เป็นหยังอันนั้นหมกตาล
อ๋อได้บักตาลพี่เนาะ
มักตานพ่อมึงตี
เฮ้ยอย่าไว้เว้าแห้งหลาย
เอาแหละ จะไปเว้าในนั้นสบาย
หมกตาลชุกช่ำ
บ่แม่น
เป็นหยังค่ะ
มาแล้ว
อันนี้แหละมักแข่ง
มาแข้ง
มึงเจาะได้ปะเลยมึงมีปัญญาคือว่าวานูเจาะกินหมากหมากหมากกระบอกน้ำอะไร
ได้ มามา มาสิพายนี่
บ่พาแบบเอาเอาดิมึงดิก้อยเจาะนี่กูสิเจาะให้มึงเบิ่งโลด
เอาดูจอดดู
ถ้ากูเจาะสอดเด้สมองมึงรู้ได้
เออสบายนั่งลงนั่งลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยอื
อือ
เอาดอกไม้มา
อาจจะเป็นวันศีลแหน่พี่น้องเนาะวันศีลแหน่เราอาจสินั่นแหน่
กำเริบใหญ่
เอาไว้เด้อเทิดยาเด้อไว้
กิน
เอา
ตัดดอก
แล้วบ่อัน
ไว้ไว้กินใน
เด้อ
สบายอย่างงามนะ
นายามปวดตนปวดโตก็กินเอาดอกพาราแบบบ่สบายอิหยังก็ได้ เป็นวินเป็นเวียนก็ยาหม่องเบาหลีเพิ่นอันนั้น
อ๋อทุกทางยาเต็มทงอะเลย
คือเต็มธงฮะ
ได้อย่างนี้มาตอนว่า
ได้หยังเด้มาฝากบ่เทิด
ไปหลักเอาของเขามาไปจัก
เราบ่รักไหน
เราบ่รักดอกบ่เทิดมีแต่ว่าเราไปเล่นไปหยังเรามีคนเอาให้เราแล้วเราเอามาเออเก็บดอกไม้ดอกตอกมาบูชงบูชาเด้นี่วันศีล
วันฉินเราฮู้จักว่าวันฉินนี่นี่เราจังอันบูชานี่
เออ
กวดเบิ่งดูธงนะมีหยังแน่
เบิ่ง
เด้เราสิจกมาซื้อไฟ
เราที่
ให้เรา
จะได้บัดนี้
โจกออกมาซื้อไฟบ่เทิดแล้วบาดนี้พี่น้อง
ให้เราเฮ็ดให้เราเฮ็ดเองให้เราเฮ็ดเอง
มีหยังแหละ
ให้เราจกเองเลยส่งเปียกก็นั่งบนนอนบาดนี่
ส่งเราบ่ได้เปียกแล้ววะ
คือบ่เปลี่ยนเสื้อผ้าแหน่จะหน่อย
ยักควมไปบ่ใช่ส่งขายาวเสื้อแขนยาวบัดมาบ่ใช่เสื้อแขนสั้น
แล้วเราใช้ถุง
ข่อยจนลงข่อยว่านางเอกหนังช่องเจ็ดตอนไปนะ
เอาไปจุหันบอกกันไผเนาะ
ถ้าเบิ่งรุ่นกันพอลูกแพรได้ต้องเอาเข้าไปบังไว้เบิดเดี๋ยวนะมีหยัง
ถง
มีอย่างดีเนาะ
ถงหนักแท้
อ้าย
อ้าว
เฮ็ดของเราบ่เถิด
ชูที่ชื่อ
พู้น ลูกกระแจอยู่ในอันอันนั้นแล้วข้อยเว้าแล้ว
ในคอบ่
แม่นเห็นมื้อนั้นหลายอาตะ
เบิดแล้วบ่ในหานเวียดน่ะเนาะซื้อมาใส่อีกมันอันนั้นผูกหอบคอ
อย่าเว้าลาวบ่เถิด
หยอกซื่อๆเราก็ได้แบบว่าเล่นมุกนะ
อยากเล่นมุกบ่
เราจะหยอกเมียบ่เถิดบ่ได้หยอกเมียมือนี้
กินแล้วว่า M2 น่ะเนาะ
เอ็มไทยมึงสิกินบ่
โอ้บอกให้กินแต่เช้าบ่มีกิน
เออใส่ถุงไว้ลิเสือแขนยาวเนาะ
เสื้อผ้าเราเสื้อเราใส่ถุงไว้
ไม่ใช่เลยโอ้
มันหยัง น่ะ
ไม่
ไม่จังนะของดี
ของลับของดี
ยายนาง
อย่านางเราไปเอาอย่านาง
อย่านางมาแกงหน่อไม้
เตอ มาปลูก
โอ้
มาปลูกบ่ฮะ
สุดยอดสุดยอด
มาปลูกมีรากอีกข้อยคิดว่ามาปลูกมีรากนี่
มาผากผัวนะว่าอะไรก็ได้
โอ้ยายนางมาปลูก
มาปลูกมาปลูก
ปลูกที่ได้ได้เนี่ย
เด้ราก
เราไปเอาอย่านางพี่น้องเลย
ไปก้นเอา
พุ่นเลยเนี่ย
ฮู้จักพันยานางเนาะพอลูก
อยู่ไสบ่เถิด
สามแยกทางแดงทางไงพุ่นแหละ
พอลูกแพทย์ก็ฮู้จักว่าอย่านาง
เด้สุมาชื่อกันโยมาให้เจ้าจะได้กันโยนี่
กลางฝนได้สบาย
อ่ะ
ฝนตกกับบ่ย่านบัดนี้ฮะ
บ่เถิดบ่เถิด เอาหมวกหวีให้เราแหน่เราร้อนได้น่ะ
เด้หมวกกระสอบอะนะ
หวีให้เพิ่นแหน่หวีให้เพิ่นแหน่ดูหะลองหวีให้เพิ่นดูหะให้เพิ่นอารมณ์ดีขึ้น
หมวกก็คือกันเลย
เย็นเนาะ
เออแห
เฮ
ลมดี
้
ม
คนงามเด้นี่
อืม อืม
เฮ้ย
อายุก็ได้ปะนี่ฮะ
เด้เด้เดี๋ยวก็ดีใจแหละฮะ
เพิ่นงอนเด้
แม่นเพิ่นงอน
คือว่าแหละคือว่าผู้ใหญ่ก็เพิ่นก็ฝากมาบอกไอ้เทิดว่าหายั่วเอาเด้อเราอันอาจจะเป็นซึมเศร้าแน่เป็นนั่นแน่เด้
แม่น บางเทื่อเราก็อาจสิน้อยใจผัวบ่อ่าหวานเอาง่ายๆซะบ่คือเบาหลีกับ
แม่น
เมียบ่
พ่อแพทย์เดะ
หอมแก้มหรือบ่
หอมแก้มก่อนจั่งออกมาเดะให้กำลังใจก่อน
มวยบ่
โหดอีหลีพอลูกแพทย์นี่
แม่น ต้องหอมแก้มก่อนเดะเธอเด้ก่อนสิออกจากบ้าน
พอลูกแพทย์น้อยคือมีเมื่อแล้วกินพอลูกแพทย์ใหญ่บ่นี่อันนี้พอลูกแพทย์อีกอย่างอีกอันนี้นะ
อยู่ไส
โอ้
เอ้า
อืม
วีบาทเดียวยิ้มเป้ยโลด
อันนี้ข้อยเว้าอยู่เราต้องเอา
วีอีกวีอีกอีกไอ้เทิด
เราต้องเอาใจเลาแหน่เรามาร้อนๆเนาะถามหยังเลาบ่ปากเดะ
ไอ้เอ้ยเอ้ยใบบ่ได้ไข่บ่เมื่อวานนี่เห็นบนต้องห้ามว่าเพิ่นเป็นจะได
มันแหละบ่เงินน่ะ
โบ
เดี๋ยวไปซื้อกันแจ้มาใส่ให้
บ่ปะ
มันคอน่ะมันบ่งามแหมเบิ่ง
มันหยังอะนะโอ้เบิ่งเบิ่ง
โอ้ได้หยังเด้
โอ
เต็มทงฮะ
บาดนี้โอ้
้เต็มถุงน้อยพี่น้อง ได้อย่างด
ได้หยังีเด้น่ะ
ในวี
หวี
พู้นได้หวีอีกพู้น
เด้น่ะมีไข่ต้มกินแม่ครับบ่ทันกินข้าวเช้าฮะ
แม่น
บ่บ่ได้กินข้าวคอยใช้ตัน
เอ้า
อ๋อเพิ่นเพิ่นใส่งอนงอนนั่น
มีไข่ต้มกินแล้วก็ปิ้งไก่บ่บอสซื้อมาให้นี่นี่ยังบ่ทันได้กินเนาะข้าวนึ่งแล้วบ่บ่เทิดข้าวน่ะ
ยังยัง
ยัง
ข้าวยังบ่ทันนึ่งป๊าดตื่นมาแล้วไปเวียกโลดอันนี้เนาะ
ไปเวียกโลดได้
คิดว่าไปเอาไม้เอาตอกอะนะพี่น้องเอ้ยความอยากได้
งอนบ่เถิดอ่ะงอนบ่เถิดได้
มาจั่งนึ่งกินทางเบิ่งอืม
อืมเอากินเนี่ยเอามาให้กินเนี่ย M2 น่ะ
ให้เพิ่นกิน
M2
อ่า
ยางามยาอารมณ์ดีอันนี้ฮะ
เออ เอา บ่เถิด เอาจะบอกกับไผ
บ่กินดอกบ่กินดอก
ยินน้ำให้เราแหน่บอกกับไผ
ฮะ มากินบ่
บ่มึงสิกินก็มึงกินโลด
โอ้ย
เอาไผกดน้ำให้เราแหน่น่ะ
โอ้นี่ก็ได้
กินอะไรมึงอยากงามนะ
ซื้อมาให้เมียบ่ให้แม่นให้ผัวเนาะ
แม่นกิน
เขาซื้อมาให้เมียนี่ยาผู้หญิงเนาะนี่
ยา
แม่น
ยาผู้ชาย
ผู้ชายมันเป็นยาผู้หญิง
เอาตรงต้อง
คันผู้ชายกินนี่
ให้เราอยู่สองคนเราอ้อยกินน่ะได้
แต่ว่าผู้ใดผู้ใดรู้สึกในตำรถ
หล่อเนาะ
ตำรถตำคนหรือคนตำรถแล้วผู้ใดก็รู้สึกแบบ แบบถึกยานตกนรกนะ
อ่าสบาย ข้อยได้ยินอันทางทาง
ก็เลย
FC เพิ่นว่าถ้าเจ้ากินยานี่เจ้างามขึ้นไดเพิ่นว่า
นะ
บ่
น่า
เจ้างามขึ้น
น่าหักเลยน่ารักเลยเพิ่นว่านะ
หน้ารักขึ้น ขาวเริ่มสิขาวขึ้นแล้วเดะนี่เพิ่นว่า
หลังจากผู้ได้ได้ตำคนนะเห็นในคลิปนะ พวกรถแก๊สทับก็มีจนหัวแตกย้อนก็มี
เฮ็ดได้จังให้มีโทรศัพท์เบิ่งคือบ่ได้มีโทรศัพท์เนาะ
มีโทรศัพท์ก็เห็น
อ้าวว่าแต่เนาะ
เห็นแต่เฮิงแหละตั้งแต่สามปีขึ้นหลังหมด
อืม
อืม
ยาลาวน่ะเนาะ
หมวกน่ะจะไว้ใช้เด้ออย่าไปทิ่มเด้อหมวกเด้อชุมอายซื้อมาให้
โอ้ไว้ใช้เฮ็ดเวียกได้หั้น
อืม
ผักอะไรหมวกนี่น้อยเถิด
แม่นใช้เฮ็ดเวียกคักนะฮะบ่
หอมถ้วนๆมักตาลเนาะ
อืม
เข้ามาในหอมกุ้มๆ
บ่ดีเพิ่นรู้จักชื่อหมวกเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่
ได้ยาสูบมาพร้อม
ตัดอ้อยหมวกตัดอ้อยได้นี่
หมวก
เกี่ยวเข้ารับจ้างก็ได้ได้บ่าวโอ้ย
โอ้ซื้อแต่หมวกได้ซะ
หมอกนี่บ่
แม่น
หมอก
ใส่
มาเกี่ยวข้าวมาตัดอ้อย
เบาเบาลี่ซื้อหมวกนี่แล้วก็ปล่อยลงให้
ใส่อันหุ้มได้
คนคนละบ่ต้องเฮ็ดได้
นาละ
บ่ต้องเอาผ้าบ่
ใส่หมวกนี่ถือเกี่ยวเข่าว
เอา
เย็นไหน
ใส่โล
ใส่ลองเบิ่งดูหาหมวก
บอก
ใส่ไปเลาะบ้านเด้
งามหา
อืม
จังบ่มีผู้จื้อเด้
กูสิไปขอเงินนำพวกแม่แล้วกูสิเมื่อบ้านกู
เป็นอะไรอันคืออยากเมื่อบ้าน
ยังบ่ได้แล้วกับเรื่องเมื่อบ้านนี่เนาะ
เราเว้าบ่บ่บอส
เราว่าสิมื้อขายนะว่าวเช้านี่เนาะไอ้เทิด
สิเมื่อแรกหน้า
เว้าเช้านี้บ่
ข้าจะได้ แม่เจ้ายังบ่มีนะไปเชิญที่เจ้า
กับยา
เอาอย่าอย่าเลาเพราะว่ามื้อนี้นั่นเด้
กินบ่พอไหมน้อง
มันเลยสุ่งมาบ่
แม่นๆแม่นก็เลยชวดมาอาจสิอากาศสิบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะวันศีลวันพระ
ไผเอาเสือมาให้นะไอ้เถอะ
เสื้องามเด้
ครับ
เสื้อตัวใด
เสื้อดำนะ
ทางหน้ามันได้มันเป็นไปได้ฮะ
บ่บอสบ่
ปิ้นมาเบิ่งดู
ก็ไม่อยู่เฟซเลย
โอ
เฟซบุ๊กบ้อกหรือว่าเฟซยังบ่จักเพจหรือเฟซกูเบิ่งนะเฟซบ่แม่นเพจดอกเฟซก็นี่อยู่ในนี่อยู่ในนี่เพจนี่
บ่แม่นคอยตัวนี้
อืม
ใหญ่
แม่นบ่ในโปมือโปตีนกูนี่บ่แม่นเฟซก็บอกมึงว่าเพจบอก
เราเลยสิค้นหาเดี๋ยวนี้
ค้นหาอันใด
มันตั้งแต่ถ่ายรูปแล้วเนอะเขาค้นหาด้วยว่ามันราคาเท่าไรแต่ละอัน
โอ้
ถุงมือกูก็หาย
นี่
ถ่ายรูป
อันเดียวหนึง
ยา M2 บ่กิน
เอาบ่น้ำอันนี่นะถุงมืออันนี้เอาบ่ให้ถอดให้
กินบ่อืม
กินแล้วกินแล้วเราก็งาม
อ่า
มันถึกที่นอนใหม่ได้อย่าสูบอย่าสูบแม้อยู่
กินได้งามได้บ่เถิดเด้ย
แม่น
ที่นอน
อ่า
แม่น
บอกกูบ่กินอยู่
มันบ่ตรงกับเวลาเลยเนี่ย ต้องอัดสี่อัดห้าโลด เอา
เอ๊เอาน้ำให้เลาเอาน้ำให้เลาบัดนี้
เอ้ย
มึงว่ากูกินพี่ช่างเลยนะ
เอ๊
โอ้ยข้าวเปลือก กินข้าวเปลือกปลาหนูหลายเอ้านี่ตัวนี้
คาคอเด้ข้าวเปลือกหั้น
ซ้ำไก่เนาะ
อืม
เออเอาเอาน้ำให้เลาแหน่บ่าวไผ
แล้วต้องเอาอยู่แล้วน้ำ
เอาบ่น้ำนี่
เอ้ย
ก้นให้ก้นให้
บ่าวไผบ่กดให้
เขาคักแล้วกินแต่ละเทื่อแล้วไปใส่หัวน้ำเด้
โอ้
โอ
ของเก่ง
กินกินได้บ่แบบนั้นก็ได้
้เก่งแท้
สั่งว่าแท้
โอ้ย อันในในบะข้อเรายังเอาภาพสามภาพสี่ยังใหญ่ในใหญ่กูนี้
กินแบบบ่ใส่น้ำเลย น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะเขาเขาว่าคนบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังแล้วผสมเลยนะ
เอาน้ำเนี่ยเอาอ้ายให้เอา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดลิ้นจืดน้ำอยู่นี่เฮ็ดลิ้นจืด
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเรากินน้ำในเทื่อใด
มี
นะ
โอ
ฮอนเฮ็ดมีฮอ้นเฮ็ดลิ้นจื้อ
คนความหูสูงได้ไอ้ใบ
ความรู้สูง
ได้เสียมส่วนมาให้มื้อนี้
เสียมส่วนพร้อมเสียมจกพร้อมได้เลย
เพราะว่ามื้อวานนี่เจ้าเอาเสียมน้อย มัน
ข้อยเห็นอยู่ไอ้ขันขุดขุดอิหยังอะไรกับบักแมนนะขุดอิหยังเลย
ส่วนบ่ได้
ลองลองเบิ่งดูหายกเลยยกเลย
ขุดดิน ใส่รถไถนะแต่ไปให้แม่บัวนะ
อืมเราเก่งได้นะสบายเนาะ
แล้ว
แม่บัวจ้าง
แม่นเราเก่งหั้นแหล้วเรากินยานี่แต่ละเทื่อเราบ่ใช้น้ำบ่บ่เถิด
อืม
ป๊อด
เราเก่งอยู่แล้ว
รถฮุนได
คือเก่งแท้
มันเข้ามาบ่
ฮะ
เออ เออฮู้แล้วรถฮุนไดไอ้น้อย
ไอ้น้อย
ครับอัน
เออ
เอื้อยแหละ
เอ้ยแหละ โอ้โ
โอ
ไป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 
ห
้
เอากิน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 ในโลกไปหาไอ้น้อย
กินได้ไหมอ่ะ
หาหาไอ้น้อย
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เขาก็สิออกเนาะ
อืม
อ่ะ
แม่
เพื่อจะเมื่อบ้านลงพุงเฮ้อบ่อยู่นี่
กิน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 
กินกินกินมานี่แล้วหลงรถว่าป้าเห็นหยังคืองามแท้วะที่หา
บอก กูจะมาเอาสิ่งกู
เพราะว่าเรากินยางามเด้
แม่น
เพิ่งแบบนี้ลงไปจีกล้องเพิ่น
อ่าไปที่กล้องของเพิ่นนะ
อ่า
เพิ่นมาเยี่ยมเอ้ยใบได้อหาเนาะ
เราก็เป็นห่วงเป็นใยแหล้วเราก็ดีมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเป็นจังไดอยู่แนวใดกินแนวใด
แม่น มาเล่นแล้วเด้ เห็นบ่บัดนี้มีแต่คนมาหาได้มีแต่คนฮักแพง
ฝนตกเมื่อวานนี่เบิดมื้อเนาะ
แม่น
มีแต่คนมาหา มีแต่คนฮักแพงแต่เจ้า
อ้าว
แม่น
ได้บัดนี้
ก็แนวพญาสู้มุดดินนี้ยังคอยดึงมาได้
อ่าบ่เว้าเพิ่นบ่เว้า
เรา
ยันบักเทิด
เพิ่น
ดีใจ
น้ำบักกำบ่มีมังอยู่จังนั้น
เก็บเก็บไว้ก่อนก็ได้ใช่บ่เถิดเดี๋ยวจะให้เรากินก็ได้เราบ่กินบ่
กินแม่นางใบ
กินแล้วก็ลงไปหา
กินแล้วจึงลงไป
บ่าวน้อย หา หาเอื้อยหยังก็เอื้อยแหล่
ลิ้นน้ำเอื้อยแหละ
เอ้ยล่องมันเป็นเอ้ยอะไร
โอ้กินน้ำรองคอก่อน
ทำกินเนี่ย แล้วไปแหล่มาจะให้ให้ว่ามึง
ว้าแต่
ไม่นะ
มันกินเนาะ
เราเสียหายว่ามึงมันเตี้ยปลูกไว้เป็นลูกเราน่ะ
มี มีผู้สาว งามเขาได้มาเบิ่งข่อยไปเยี่ยงให้ FC เบิ่งก่อน
บัดแล้วกินนั่นเฮาบ่ได้เห็นนะเขาเดียวได้ แล้วกินเก่งจังไดอันว่าสบายนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งข่อยสิลงไปถ่าย FC เบิ่งนี่
เฮ้ยกินแล้วเอ๊ะ
อ่ากินได้ไหม
กินกินตะวัน
หรือว่าเราอายอันบ่าวไผกับผู้แขกบ่
น้ำก่อนเนาะ
ว้าแต่ได้ของฝากสบายดีเด้อ ได้ไผมาเยี่ยมนำอันนี้
โอ้ยลูกสาวไปหาลูกสาว
ว้าแต่นี่เนาะคนมีบุญได้
มีโอกาสมาเยี่ยมมายาม
ขอบใจเด้อโดยโดยโอ้ยสบายดีเด้อเนาะเด้อ
สบายดีบ่บอส
โดยเออโธ่
มีโอกาส
ไปเอามาส่งมาอีกทงหนึ่งลูกมาเถื่อน
มีโอกาสได้พ่อแล้วนี่ฮะ
โดยโดยโดย
อยากมีโอกาสพ่อเขาบ่บอสนั่นบ่ได้พ่อคนจักเถื่อ
ว้าแต่หลากหลายแท้นี่เนาะของภาคของต้อนนะ
สบายดีเด้
สบายดี
อโดยสบายดี
สบายดีป่าวคำไพ่คนโก้
โดยสบายดี
เอาเข้าไปกันก็
เอาไหนเราเอาขนมมาฝากทีมงานบ่นี่
ของขนมมาฝากทีมงานพร้อมได้นี่นะ
ฝากทีมงานนำ สิสร้างว่าแท้ดิโอ้ยเก่งใจนะเก่งใจนะดิโอ้ย
กินกินโอ้ย โอ้ยบ่ต้องเกรงใจกัน
เก่งใจเก่งใจเออ
เก่งเก่งใจเฮงคำใหญ่เนาะ
แม่ง
สุดยอดพี่น้อง
มาแต่เช้าบ่นี่
มา
บ่ชอบอะไรเนาะ
แม่นประมาณเจ็ดโมงเก้าโมง
จากว่าสิเข้ามาสิก็ฝากกระพุ้ยมานำแล้วมื้อเช้านี่โหลดมาใส่ก้นรถอีลุงตุงนางมา
โอ้ย เขาบอก บ่โทรหากันเนาะใกล้ๆหนึง
อืมจากแม่นว่าบ่าวอูเฮ็ด มัดใส่รถจักร
เดี๋ยวแล่นมาส่งให้ก็ได้
ให้บ่
มาเยี่ยมยามมันสบายประเทศบ่เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกเนาะ
โดยวานนี่ฝนตกแห้งเลยวาน
แม่น
แล้วอันขึ้นไปท่าให้ที่เบื้องแล้วได้ของมาต้อนด้วยบายลายนะยันที่บ่เห็นนะเนาะ
นี่เราเรายัวให้อันว่าสบายกินยางามได้เอ้ยเลยนะ
มันยังโอ้ขอบใจเด้อน้องละ
โอ้ทั้งงามทั้งใจดีอันนี้ฮะขอบใจเด้อ
ใช้ลูกด้วยค่ะ
หับลูกสาวมาแต่ไทยก็
ม
อ่
เลย
เราซื้อมาต้อนทีมงานพร้อมได้บ่แม่นได้ซื้อมาถอดอันให้เอ้ยใบฮะ
าตัวพี่น้องเลย เราเราไปหา เราไปหาลูกสาวมาแต่ไทย
อย่าบังกล้องข่อย
ฮักกมาเนาะ
ชมกับคนมีน้ำใจเนาะ
พอลูกแพทย์มาพี่เจ้านะ
อืมไปอ้าอ้าอยู่เพียงไรเนาะ
เออให้เพิ่นอันถ่ายคลิปหน่อย
ค่อยได้กินฮอดอันขนม
พอลูกแพทย์
สบายดีไอ้
อะไรดีพอลูกแพทย์
เฮ้ยบ่บอสใช่ปะ
ซื้อขนมมาฝากแล้วนะ
บัง
บ่แพทย์แพทย์ลงมากินขนม
บาบด
ทักเรื่องของพอลูกแพทย์นะเนาะ
บาบด
จากความ
เป็นยังไง
นะ
แซ่บอยู่บ่
ไอ้ดิแล้วอารมณ์ดีขึ้นอ่ะได้ได้ไหม
ได้เบิ่งแต่ได้แต่ติดตามคลิปอัน
เอื้อแหล่เรามาเรายัวให้กินอย่างงามเขาเดียว
กับบ่าวบอส
ได้กินแล้วปะ
เห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่
อืม
อ่าอ่าแต่อยู่เพิ่ง
สร้างเหตุเรื่อง
บ่าวเทิดกันดูขนาดเดี๋ยวนี้ฮะ
ลูกสาวเรา
ลูกสาวเราเรามาแต่ไทย
อืมที่ไหนเดี๋ยว
ได้ลูกสาวใหญ่ป่านนี้แล้วเนาะ
ไงแล้ว พี่นาก็พี่ฮือก็ได้ลูกเคย
คนได้ทำบุญเนี่ยตั้งได้บุญเนาะ
อยากงามดิ
และลูกสาวก็งาม
ลงมาเถิดพอแผด
เดี๋ยวสิลงมานี่ก่อนพี่น้องให้เพิ่นถามคือว่าสบาย
ผมได้ให้พอแผด
ไอ้น้อยเพิ่น
มาเบิ่งในของภาคของต้อนเนี่ยเพิ่นบ่ได้ต้อนเท่าใดอันไปบ่ายต้อนทีมงานพร้อมเพิ่นเว้าฮะ
เห็นได้อยู่ที่ม่วน
ถึกใจอันตัวของไผขนาดเนาะ
แม่นกำลังหิวข้าว
เรามาได้สวรรค์ไหมเรามาเป็น
โอ้มาแต่สวรรค์แล้วแม่มานี่เลย
ให้ผู้ชาวไปตากแดดแล้วนะ
เราว่าเรา
มานั่งอยู่เตียงพี่นี่นะ
มาจะหาลูกสาว
อืม
โอเคพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มานั่งพี่เด้อผู้ชาว คือไม่มีเมียไปแล้ว
เราอายบาบอดได้เหรอ เราอายบาบอดได้บา
เอ้า
มาเบิ่งในของผ่าของต้อนจากอันอันน้อย
บอดบ่หยอกเรา
เป็นจะไดอะนะ
บอก บอกเรามานั่ง
คือเซลเราจน
บริแถว
เราอายบ่กล้ามาบ่ใครเจ้าก็ได้
เข้าไปบ่ลูกแม่
บ่ได้แซว
ค่อย ค่อยบอกให้น้องน่ะมานั่งอยู่เตียงก็ได้ จุมอ้ายมีเมียเบิดแล้วแต่ว่านี้
แมน
นั่งอยู่เตียงแล้วก็บ่นั่งแล้ว
เพื่อเราย่านเด้อ
จ้องแซวเราอยู่เฮ้ย
ให้เรามานั่งอยู่ห่ม
เราได้อย่างมาต้อนเอ้ยใบเองนะนมบ่
ปาดโตได้หยังอะนะ
ของเซเว่นได้ของเซเว่นได้อะ
นมมาฝาก ปาดโต
จุมเฮายังไม่ได้กินของเซเว่น
ต่อไปบ่เธอได้กินของ
อืม
ลูกสาวลูกสาวแล้วบ่
เซเว่นเนาะ
ให้
อืม
ให้บอแพ้กินแน่นี่ปะ
พอแพทย์
ฮะ
ของต้น
จากไอ้น้อย
จากไอ้น้อยบ่
จากหน่อยกับเจ๊แหละ
อ่ะเดี๋ยวค่อยขอซิมหน่อยเด้อพี่น้อง
เห็นแล้วก็ไม่เห็นอยู่
แซ่บหลาย
ขนมทอดขนมกล้วยพี่น้องเลยเนาะ
แซ่บหลายขอบใจเด้ออาหน่อยกับเอ้แหละที่ซื้อขนมมาต้อนทีมงานพี่น้องเลย
พุ่นละว่าเรา
เราบ่ย่านอยู่แล้วเนาะ
แซ่บหลาย
อยู่พุ่น
รถอะเนาะ
ฮะ
ขอบใจหน้ากล้องเลย
วิโบโลนี่เราบ่ย่านอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
มันแหงแหงได้รถอยู่ทางอันได้คลิปเขาเอาเลยรถนี่แกเนาะ
อืม
อยู่แถวพุ่นกับแถวละแถวในส่วนลายกับรถดีบุโรแหละ
มันแหงเนาะ
แต่รอบก่อนนะแต่ช่วงใหม่ราคา
เฮ้ยเราใช้อันเรียบร้อยบ่
อืมแซ่บเลยนี่ เดี๋ยวพออีกอันหนึ่งเด้อ
เอาชองรถไว้
หึ
กินชองเลย ทีเดียวเอา
บ่หรอก
เบิ้ลบ่เบิ้ลบ่
อ่ะขอบมกขอบใจไอ้น้อยหลายๆเบ้าน้อยเอ้ยว่าได้คือเพลงละ
ช่องเพิ่นนะ
YouTube แล้วเบาเบาเบาน้อยบ่
เบิ้งเบาลิ้นหา
บ่าวน้อย บ้านนา
บ้านน้อยบ้านนาเพิ่นเน้นเพิ่นอยู่
บ่าวน้อยแล้วยะว่าง
บ้านนะ
บ้านนา
คอยติดตามแล้วอยู่
ติดตามเหมือนกันนะ
ตามอยู่ดอกเอาหั่นลืมน่ะ
ฮ้อนเนาะเดี๋ยวนี้นะว่างนี่มันผล
แม่น
อ่ะเรายั่วเป็นเนาะอะไรเนาะเบิ่ง
แม่นแล้วกินง่ายแล้วกินยาเราเยอะถึง
เรายัวเป็นแล้ว
ผู้หญิงกับผู้หญิงนี่เนาะ
แมนเพราะว่า ทางนางใบแล้วก็นับถือเป็นเอื้อยคนหนึ่งเด้
บอกว่าคือบ่พาเมียมานี่
หืม
พาเมียมาเบิ่งนี่
หายากรู้
เอาลูกมานำ
บัดสาวต้าคือพาไปใช่เนาะ
แม่น ผมว่ารถพาไปหาสตาร์
มันไก่เนาะ
แม่น
ตอนนั้นให้ย่าเอาเด้
อืม
เบิ่งสิหาช่องอายเด้อก็คือช่องว่าจะได้เลื่อนหาเอ้ใส่พัดลมบะคือเอานะ
เอาแผ่นเอาสามเลย
เอ้าแทงแต่ข่อยผู้เดียวบ่
ว้าวเจ้ากินหลายละ
ข่อยมาทีหลังบ่นี่น่ะ
เจ้าลง เจ้าลงมาหลัง
เบิ่งไปสิกินมาส้ม
อืม
นี่
มาส่งบ่เอาจะเอา
เอาเอาวะ
เอ้ยบ่าวน้อยเดี๋ยวนะบ่าวน้อย บ้านนา
ที่มันยังนะ
ติดตามแล้วเนี่ยเด้อพี่น้อง
บ่บ่ได้ชิม
ติดตามแล้วเนี่ย
นี่หลวงคนใจดีนะภาคทั้งทีมงาน
แม่น
แม่นทอได้ภาคทอลูกแพทย์พร้อมผ่อนใช้จบคลิปอ่ะ
อ่ะ โอเคพี่น้องบัน
ผมพาจบนะว่าบอส
โอเค
มันถึงแล้ว
สบายดี
นั่นเด้แม่นอีหลีอ่ะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ